ช่วง Food Style by Orchid สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตรา Orchid
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมหมิวสิริลภัสกองตะการค่ะ ตอนนี้ก็มีผลงานละครนะคะกำลังจะออกอากาศแล้วค่ะ เรื่องคุณชายเลี้ยงหมูคุณหนูเลี้ยงแกะ ปกติวันว่างๆหลังจากที่ไม่ได้ทำงานนะคะหมิวก็จะหาเวลาอยู่บ้านพักผ่อนค่ะ แล้วก็หาโอกาสในการทำเมนูอร่อยๆไว้รับประทานค่ะ เหมือนเมนูในวันนี้นะคะ ที่จะนำมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้ชมกัน จะเป็นอะไรเดี๋ยวไปชมกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ กับการทำฮันนี่แอปเปิลครีมนมนะคะ เราจะใช้เนยชนิดจืดนะคะ ซึ่งเป็นเนยสดคุณภาพดี หั่นครึ่งก้อนนะคะ แล้วก็เข้าอบไมโครเวฟประมาณ 1 นาทีค่ะ หลังจากเนยละลายก็นำมาทาบนขนมปังที่เราตัดไว้ให้ทั่วทั้งสองด้านทุกแผ่นเลยนะคะ แล้วก็วางเรียงสลับชั้นกันกับเนื้อแอปเปิล วางทับกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการทำน้ำราดนั่นเองนะคะ เริ่มจากผสมครีมเทียมข้นหวาน และนมข้นจืดซึ่งเป็นนมสดคุณภาพดี ตามด้วยน้ำผึ้ง เพิ่มความหอมด้วยกลิ่นวานิลาค่ะ ตีส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นนำไข่ไก่ลงมาตีผสม เทราดลงบนขนมปังจนทั่วทั้งหมดเลยนะคะหลังจากนั้นนำเข้าเตาอบไมโครเวฟ อบไว้ประมาณ 2-3 นาที เพียงเท่านี้ก็อบเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นการตกแต่งให้สวยงาม เรียบร้อยแล้วนะคะฮันนี่แอปเปิลครีมนมของเรา เดี๋ยวไปชิมกันเลยดีกว่าค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ หอมมันเนยและนมนะคะ แล้วก็เข้ากันได้ดีกับเนื้อแอปเปิลมากเลยค่ะ ยังไงคุณผู้ชมก็ลองนำเมนูนี้กลับไปทำรับประทานกันดูนะคะสำหรับวันนี้มิวสิริลภัสกรการลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ช่วง108เมนูวันนี้นะคะวุ้นพาคุณผู้ชมค่ะมาอยู่แถวย่านฮอลลีวูดของเมืองไทยหรือว่าทาวน์อินทาวน์นั่นเองค่ะ ซึ่งที่นี่จริงๆแล้วก็มีร้านอาหารมากมายเลยนะคะ แต่ร้านที่วุ้นจะพาคุณผู้ชมไปวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นน้องใหม่ของวงการอาหารเลยก็ว่าได้ค่ะ ซึ่งร้านนี้นะคะบรรยากาศก็ชิลนะคะ และความอร่อยก็ระดับอินเตอร์เลยค่ะ จะเป็นยังไงนะคะ และอาหารเมนูจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวตามวุ้นเข้าไปเลยค่ะ ช่วง108เมนู สนับสนุนโดย ซอสมะเขือเทศโรซ่าหนึ่งเดียวของไทยจากไร่สู่ครัวคุณ ร้าน Grill and Chill คือร้านสเต็กสไตล์ฟิวชั่นที่แม้ว่าการตกแต่งร้านจะดูเรียบง่าย แต่สไตล์การปรุงและตกแต่งแต่ละจาน พิถีพิถันระดับโรงแรมเลยทีเดียวค่ะ การันตีด้วยประสบการณ์ของเชฟประจำร้าน ซึ่งเคยทำอาหารอยู่ที่อเมริกา ทั้งยังเคยเป็นเชฟในโรงแรมใหญ่แห่งหนึ่งของเมืองไทย ฝีมือขนาดนี้แน่นอนว่าคุณภาพความอร่อยต้องได้มาตรฐานแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทำไมชื่อร้านต้องเป็น Grill and Chill ด้วยอะคะ
ก็อยากให้คุ้นหูจำง่ายค่ะ แล้วก็แปลตรงตัวเลยค่ะ เพราะว่า ร้านอาหารเป็นร้านอาหารสไตล์ยุโรปค่ะ จะมีการ
ค่ะ
grill เนื้อสัตว์เยอะก็เลยใช้ชื่อว่า Grill ส่วน chill ก็คือเป็นบรรยากาศอยากให้เพื่อนฝูงเข้ามานั่งแล้วก็รู้สึกบรรยากาศชิลๆสบายๆค่ะ
อ๋อ
Boy, you came like a hurricane, knocked me down like a
จานแรกนี้ก็จะเป็นครีมซุปเห็ดค่ะก็อันนี้จะมีลูกเล่นให้ลูกค้าสามารถที่จะเทซุปลงไปในถ้วยด้วยตัวเองนะคะ
นี้เลย
ซึ่งในถ้วยก็จะเป็นวิปปิ้งครีมใช่ค่ะ
อ๋อ เบา
hopes, throwing shoes at my radio.
ๆอร่อย หอมมากๆเลยอ่ะ เมนูนี้ชื่อว่าอะไรคะ
อันนี้เป็นสลัดไก่ย่างค่ะ ตัวนี้จะเป็นน้ำสลัดที่เป็นน้ำสลัดน้ำใสญี่ปุ่น จะหอมงามากค่ะ
I feel like I'm about to fly.
น้ำสลัดนะคะก็มีกลิ่นหอมของงาอย่างที่บอกด้วย ที่สำคัญไก่ย่างที่นี่เนี่ยรสชาติดีมากเลยเนอะอันนี้เป็นสเต็กอะไรคะ
สเต็ก pork chop ค่ะ ส่วนซอสก็จะเป็นซอสที่ตุ๋นกับไวน์แดงค่ะ
Take me anywhere the wind blows. Don't stop.
ซอสอร่อยมาก มาถึงอีกเมนูนึงนะคะ ไฮไลท์มากๆ หน้าตาดีมากๆเหมือนกันอันนี้
ชื่อมันฝรั่งรวมทอดกับซอส8ชนิดค่ะ
โอ้โห คุณผู้ชมคะ ซอสที่นี่มีถึง 8 ชนิดเลยนะคะ
แต่ว่ารสชาติที่เป็นที่ถูกใจคนไทยมากที่สุดก็จะเป็นตัวซอสมะเขือเทศโรซ่าค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าให้ความเปรี้ยวหวานที่ลงตัวค่ะ
All the boys up, tell 'em bye bye. I don't know what you
นอกจากอาหารคาวที่อร่อยแบบนี้แล้วนะคะ ของหวานที่นี่เขาบอกว่าเด็ดมากๆเลยนะคะ ทั้งหน้าตาการ create แล้วก็รสชาติด้วย
วันนี้ก็จะชื่อเมนู hot chocolate cake นะคะ
ค่ะ
หรือว่าเป็นเค้กช็อกโกแลตลาวาค่ะ แล้วในจานก็จะมีของตกแต่งน่ารักน่ารักซึ่ง homemade ทั้งหมดนะคะ อย่างเช่นช็อกโกแลตเกลียว หรือว่าเป็นเค้กคาราเมลนะคะ
Sometimes I hate every single stupid word you say. Sometimes
มากอร่อยมากมีความสุขมาก คุณผู้ชมนะคะ อยากจะมาทานอาหารและขนมอร่อยๆแบบนี้นะคะ ก็หาไม่ยากเลยสำหรับร้าน Grill and Chill ที่นี่นะคะ เดี๋ยวบอกเส้นทางคุณผู้ชมนิดนึงว่าจะมาร้านนี้ยังไงค่ะ
ร้านจะอยู่ปากซอยทาวน์อินทาวน์19 นะคะ ถ้าเกิดมาก็คือสามารถที่จะเห็นป้ายชัดเจนค่ะ
ค่ะ ยังไงวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณคุณกิฟต์มากๆเลยที่มาแนะนำร้านอาหารใหม่ๆนะคะบรรยากาศดีๆรวมถึงรสชาติดีมากๆวันนี้นะคะ ให้เราได้รู้จักกันนะคะ ทางรายการก็มีผลิตภัณฑ์โรซ่าคุณค่าจากธรรมชาติมามอบให้คุณกิฟต์ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะกับ 108 Living 108 Style ที่เป็นคุณค่ะ หวังว่าคุณผู้ชมนะคะคงจะถูกใจกับไลฟ์สไตล์ดีๆกับ 108 Living ในวันนี้นะคะ และถ้ามีอะไรอยากจะแนะนำเรานะคะ ส่งมาพูดคุยกันได้ที่นี่เลยค่ะ 108living@gmail.com ค่ะ แล้วกลับมาเจอกับเรื่องราวดีๆกับวุ้นเส้นได้ใหม่นะคะ ทุกวันอาทิตย์เวลาเดิมแบบนี้ วันนี้สวัสดีค่ะ
Be true love.